เปิดประวัติ Cyclops ตัวละครท่านผู้นำแห่ง X-Men หนึ่งในตัวละคร mutant ที่ปู่สแตนลีย์ชอบมากที่สุด Cyclops นะครับผมหรืออีกชื่อสกอตซัมเมอร์นะครับถูกสร้างโดยสแตนลีย์และแจ็คเคอร์บี้นะครับโดยเขานะครับปรากฏตัวครั้งแรกใน comics The X-Men เล่มที่ 1 ในปี 1963 ตัวชื่อจริงเวอร์ชันแรกของ Cyclops นะครับก็คือ Slim Summer ก่อนจะถูกเปลี่ยนใน X-Men เล่มที่ 3 ให้กลายเป็นสกอตซัมเมอร์อย่างที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนั่นเองครับโดยก่อนเข้า X-Men นะครับผมสกอตนะครับต้องอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าเขาต้องประสบกับมรสุมตั้งแต่ยังเล็กเพราะพลังพิเศษของเขานะครับซึ่งแรกเริ่มนะครับเขาไม่สามารถควบคุมมันได้จึงทำให้ชาวเมืองต่างหวาดกลัว แต่ภายหลังนะครับผมตัวเขาก็ได้มาเจอกับชาลส์เซเวียร์และได้ถูกชักชวนเข้า X-Men เพื่อฝึกสอนควบคุมพลังตัวเอง และ Cyclops นะครับก็ถูกนับว่าเป็นสมาชิกคนแรกของ X-Men นับตั้งแต่นั้นมานั่นเองครับผมสำหรับความสามารถของ Cyclops นะครับผมมันคือการปล่อยลำแสง beam ออกจากดวงตาของเขาที่รุนแรงมหาศาลมากๆที่สามารถสร้างความเสียหายรอบๆเมืองได้เลยทีเดียวครับผมซึ่งการที่เขานะครับจะควบคุมการไหลของลำแสงได้นั่นก็คือการสวมแว่นที่มีแร่ควอตซ์ซึ่งเป็นเลนส์ที่คอยควบคุมการเปิดปิดลำแสงออกจากดวงตาของเขานั่นเองครับจึงทำให้เขานะครับกลายเป็นคนที่มีตาเดียวไปโดยปริยาย และนั่นนะครับก็เป็นที่มาของชื่อ Cyclops ที่มาจากตำนานยักษ์ตาเดียวของกรีกนั่นเองครับผม
ลาโลภดูทุกเรื่อง